มาครับคนดูว่าจะทำคอนเทนต์ตีบวกวันละตัวนะครับ คลิปจะลงสิ้นเดือน วันนี้คือวันที่ 16 เดือน 2 เราจะขึ้นมินเนอร์บวก 7 กัน ก็แล้วแต่อารมณ์นะครับว่าวันนั้นจะตีตัวไหนวันนี้จะตีมินเนอร์ขึ้น 7ถ้าวันนี้ตีติด เดี๋ยวเราจะมาตี 8 วันพรุ่งนี้ ลองเปิดอะไรที่มีไหมเผื่อจะได้ประหยัด โอเคน่าจะมีแค่112แหละเราเปิดมาหลายๆใบมากแล้วมีแค่112ซื้อเอาก็ได้ไม่เป็นปัญหาหรอกผมจะตีเต็มหลอดด้วยตีวันละตัวตีไปเรื่อยๆจนครบ12วันนี้มาดูซิมันจะติดสักกี่ตัวกูก็อยากจะรู้เหมือนกันวันนี้วันที่12เอ้ยวันที่16เดือน2เอาไปก่อนตัวนึง ติดไหม เหลือ1มาโปรเจกต์วันละตัววันนี้วันที่17ละแต่วันนี้ผมมีตัวล่อดิคือผมแลกเปลี่ยนมาแล้วมันได้ตัวเนี้ยซ้ำเว้ยผมก็เลยเอามาตีคือตัวเนี้ยผมเอามาล่อเพื่อตีคาซิยาสเนี่ยคาซิยาสผมตีในไลฟ์ติดเว้ยคุณดู ไลฟ์ของวันที่16ก็ไปหาย้อนดูกันได้แล้วตัวเนี้ยมันแลกเปลี่ยนมาได้ก็ไม่รู้จะทำอะไรไงก็นอกจากตีทิ้งอ่ะกูขออย่างเดียวแหละอย่าติด นะแตกไป โอเค ขอแตกอีกทีนึง ค่อยไปติดคาซิยาสแตกไป โอเค มาคุณดูคาซิยาสผมมีกันแตกเหลือ3ใบนะผมว่าผมจะทุ่มกับคาซิยาสเนี่ยแหละเราค่อยๆทำไปทีละตัวเฮ้ยผมกดไม่ได้วะไอ้ มันล็อกอยู่เดี๋ยวปลดล็อกก่อนเดี๋ยวมาเจอกันใหม่และผมก็รอมาจนครบ1ชั่วโมงแล้วครับคุณดู ปลดเป็นที่เรียบร้อยคาซิยาสพร้อมขึ้นบวก8ปีแบบว่า Limited Edition เรามีกันแตกแค่4ใบเท่านั้น ตีวันละตัวแต่ไม่รู้กูตีกี่รอบขอใบเดียวเลยได้ไหมเดี๋ยวจะเอาตังไปตีบวกเล่นให้หมดถ้าติดภายในเทคเดียว เดี๋ยวเอาตังไปตีบวกตัวอื่นก็ได้ กันแตกกูหมดแน่เลยทีที่สองคาซิยาสอุ้ยก่อนหน้านี้เราตีแตกไป2ตัวแล้วนะเว้ยนี่เท่ากับเราตีแตกมา3ตัวรวดแล้วนะอันนี้ตัวที่4อันนี้เท่ากับรอบที่4แล้วในการขึ้นบวก8มาได้ละ โอ้โห นี่กู search เลย search Google rate ตีบวกใหม่ใกล้ฉันซื้อใหม่ซื้อ rate ตีบวกใหม่ที่อะไรเนี่ยไม่ติดเลยหรอขอหน่อยคาติยามึงอย่าทำเป็นเล่นตัวเหี้ยกันแตกแม่งยัดได้300,000แต่กูยัดตัวแค่ 4,000M เนี่ย มึงจะไม่ติดเลยหรอ มาได้แล้ว กันแตกกูจะหมดแล้วเนี่ย โหแล้วหน่วงติดหน่วงแบบนี้ โอ้โหกันแตกหมดจริง สงสัยต้องเก็บไว้สัก20ใบกูอาจจะเก็บกันแตกไว้ตีบวก9ตัวอื่นนี่ไงกาเก็บไว้ยัดบาโลเตลลี่ให้ดูกูต้องมาใช้กับมึงเหรอคาติยาติดให้หน่อยขอร้อง มา คาติยาบวก8รอบที่เท่าไหร่ไม่รู้ไม่ได้นับแล้ว เฮ้ยทำเป็นเล่นทำเป็นเล่น แตกเยอะเกินเดี๋ยวก่อนเดี๋ยวผมเก็บกันแตกสัก20ใบมาตีใหม่อยู่ดีๆก็ตียากเฉยเลยเดี๋ยวเราวัดไปเลยกูวัดแม่งเลยกูไม่สนละ เท่ากับถ้าแตกหมดคือตีประมาณเกือบ10ทีอะคาซิยาส ไม่สนกันแตกกูตีแม่งละมา โอ้ชิบหายละคนดูทีสุดท้าย นี่กูใช้กันแตกอัปเกรดซ้ำคุ้มเลยเหรอวะเนี่ย บ้านี่มัน10ตัวรวดเลยนะเว้ย ไม่ตียากไปหน่อยเหรอวะ อย่างน้อยขึ้นบวก3เต็มหลอดก็คงไม่แตกหรอก เฮ้ย GM มึงมาดูดิ เชี่ยอะไรเนี่ยวันนี้วันที่3แล้วคนดูก็คือวันที่18นะครับที่เราจะมาตีโปรเจกต์วันละตัวแล้วคลิปก็ลงตอนสิ้นเดือนผมตีเอเลียสขึ้น6ติดสดๆร้อนๆนะเดี๋ยวเราจะมาขึ้นบวก7กันถ้าติดอีกเดี๋ยวผมก็จะขึ้นบวก8ไปเลยโอเคโอเค ลุยได้เอเลียสบวก7ไปครับ โอ้โหทำไมไม่ติด อ่ะ อีกทีนึงก็ได้เอเลียสสรุปโปรเจกต์กูคืออะไรตีวันละตัวหรือวันละกี่ตัวกันแน่เนี่ยกูเริ่มงงละ วันแรกที่ตีก็ตีแค่ตัวเดียวนะวันที่2นี่ก็หลายตัวอยู่ว่าที่เราตีบวก8เล่นวันนี้ก็กี่รอบแล้วเนี่ย หลายรอบอยู่เหมือนกันนะแล้วผมเข้าปุ๊บกดปั๊บนะ แล้วทำไมแตกมันต้องเหลือ4เหมือนเดิมเลยวะหนักจริงว่ะเหลือเท่ากันเป๊ะกูจะรั่ว ไม่มาสักปีเก็บ106ไว้ดีกว่าเผื่อไปนั่งตีเล่นใหม่มาครับผมพอดูวันนี้ก็น่าจะเป็นวันที่4ที่เราจะตีบวกขอให้ติดได้ไหมวันนี้มันเป็นกาเวนเบิร์ดตัวนี้ผมอยากได้ด้วย อยากได้กว่าคาซิยาสอีกแต่ประเด็นคือยัดกันแตกใส่คาซิยาสไปหมดละ เดี๋ยวใช้อัปเกรดซ้ำถ้าแตกปุ๊บเราจะไปขึ้น8เลยนะคุณดู มาดิ มันติดอะ ขึ้นเลยขอได้หรือเปล่ากาเวนเบิร์ด โอ้โหแล้วกู้ได้แค่บวก6ด้วย แย่ว่ะแย่ว่ะขึ้นบวก7แตกแน่เลย ตีติดสักวันไหมเนาะมาฮะคนดูวันนี้ก็เป็นวันที่เท่าไหร่วันที่5ป่ะที่เราทำคอนเทนต์นี้มาคือตีวันละตัวนะแต่วันนี้จะมาตีบวก9สักหน่อย วันนี้เป็นวันที่20นะครับคนดูขึ้นบวก9เฮอร์นันเดสแล้วกันเพราะว่าตัวลิเวอร์พูลผมขึ้นบวก8ขึ้นบวก7ไม่ไหวเลยนะมีลองตีแบบตีไปแล้วมันไม่ติดมันก็ซึมเหมือนกันนะซื้ออะไรแป๊บนึงอะไรแม่งแพงอยู่นะค่าตัว 40,000 เท่ากับเราจะโดนไปประมาณ 150,000 ประมาณนั้นคุ้มกูไหมเนี่ยโปรเจกต์วันละตัวเรามันจะติดสักตัวไหมวะคนดูผมอยากจะรู้จริงๆมา เฮอร์นันเดส ไม่มาว่ะมาครับคนดูโปรเจกต์วันละตัววันนี้ก็เอเดสันนะครับคนดูเขาฝากขึ้นบวก8มา จัดเอเดสันให้คนดูซะหน่อยไป ปึ๊บ โอ้ยอันนี้คือเข้าสู่วันที่6เรายังตีแตกอยู่เลยวะคนดู โปรเจกต์วันละตัวของเราวันนี้ก็เป็นวันที่7แล้วที่เรามาตีบวกกันคนดู คนดูเขาอยากได้คือเคสบวก8แล้วผมดักได้บวก7มาเดี๋ยวก็เดี๋ยวตีไปเสิร์ฟแล้วผมก็ได้ไลท์บวก7มาด้วย เห็นราคาบวก8มันก็ดูใช้ได้ดีนะครับก็เลยว่าจะตีเล่นไปด้วยเลยวันนี้ก็จัดไป2ตัวนี่คือถ้าเราตีต่อเนื่องนานขนาดนี้แล้วมันไม่ติดสักตัวเลยกูถือว่าโปรเจกต์กูแบบ perfect สัตว์เลยนะเนี่ย โอเคไปตีไลท์ให้มันแตกก่อนได้ไปใส่เคอร์เคสกันต่อ ยัดกันแตกไม่ได้นะเคอร์เคสมา เคอร์เคสบวก8กอดอกรอแล้วติดได้เลย อันนี้ก็เข้าสู่วันที่7ที่เรานั่งตีกันมาต่อเนื่องนะครับเอาเรื่องเหมือนกันนี่หว่าตีต่อเนื่องมา7วันยังไม่ติดเลย อันนี้ตอนแรกคือตั้งจะตั้งชื่อคลิปว่าโปรเจกต์แบบว่าตีวันละตัวนะแต่ช่วงหลังนี่ตี2ตัวบ้าง3ตัวบ้างแล้วอารมณ์แล้วตั้งแต่คาซิยะโปรเจกต์กูเริ่มเปลี่ยนไปเรื่อยๆแล้วชื่อคลิปกูเนี่ยไม่เหมือนเดิมแล้วเดี๋ยวกว่าจะถึงวันที่28ชื่อคลิปกูเปลี่ยนอีกก็ค่อยว่ากันนะเอาให้มันติดสักตัวหนึ่งใครมันจะตีแตกหมดว่ามาครับผมคนดูอันนี้ก็เป็นวันที่8ที่เราตีต่อเนื่องกันมาอย่างยาวนานนะครับอันนี้คนดูส่งเข้าประกวดไปทางด้านซาลีบา23 TS บวก8นะแล้วคุณไม่มีอะไรให้ผมเหรอเนี่ยมีอยู่กดหาอะไรตีโอเค ไม่พอ ดูบวก8พออยู่โอ้โหพอดีเลย พอดีงบเลยอะ ผมขอให้คุณได้ขอให้คุณโดนนะทุกครั้งที่เข้า ID มาแล้วกดเลยอะมันติดตลอด นะครับเอาไปยิงก่อนได้ครับไม่ใช่มันพอแล้วเอ้าเหรอ แล้วทำไมมันเรียงอย่างนี้วะเย้ยไปซื้อแถมให้เขาอีกตัวหนึ่งเนี่ยเดี๋ยวไปยิงก่อนหนึ่งลูกแล้วกันไม่เป็นไรหรอกคุณคิดซะว่ามันเป็นการลงทุนให้ซาลิบาตีติดซาลิบาเข้าหน้าเป้าเริ่มมาก็เจ๊ง <laughs> ดูพูดเข้าเดี๋ยวเปลี่ยนเสื้อด้วยสูตรต้องมีสูตรต้องมาใส่เป็นรูปอ้าวโหแม่งมีรูปเดียวซาลิบามันต้องซื้อปีอื่นนะถึงจะมีให้เปลี่ยนใช่ไหมไม่เป็นไรซาลิบา power shot ลูกหนึ่งเท่านั้น สวย เมื่อกี้กดหลอดไม่เขียวไง นี่แหละซาลิบาบวก8มา โอ้โห และนี่ก็คือการตีแตกต่อเนื่องเป็นวันที่8แล้วครับมาครับวันนี้วันที่24เดือน2นะถ้านับจากที่เราเริ่มทำคลิปก็นับเป็นวันที่9แล้ว กูจะตีติดไหมนะครับผมมีตีล่อ3ตัวใน ID ตัวเองนะแล้วเดี๋ยวจะไปตีนาบี้ใน ID คนดูต่อ ID เดียวกับที่ตีรอบก่อนไปเลยรอบก่อนตีตัวอะไรไปวะรอบก่อนตีซาลิบาไปนั่นแหละ ID เดียวกันเลยเดี๋ยวรอบนี้เอาพวกนี้ล่อก่อนก่อนที่จะไป ID คนดูกัน เซโก้เซโก้เอาหน่อย จิ้มแม่ง มาดูกันว่ามันจะติดสักตัวไหมคอนเทนต์นี้จริงๆระหว่างทางมันก็มีตีติดนะเว้ยคนดูแต่มันไม่ได้อยู่ในคอนเทนต์นี้ไงที่ผมตีติดมันไปอยู่ในคอนเทนต์อื่นนะคือไม่นับนะคอนเทนต์วันละตัวของเราก็คือไม่นับเรานับแค่ตัวที่ติดตอนอัดคลิปในคอนเทนต์นี้เท่านั้นเท่ากับว่ายังไม่ติดเลย โอเคปะต่อที่นาบี้ไอพวกนี้คือตีล่อนะครับ เอา ชิบหายแล้วกูล่อตัวนี้ขึ้นบวก9แม่งเลยตังพอไหมเนี่ยพออยู่แล้วตีล่อซะเต็มหลอดเลยกู โอเค3โอเค มาขึ้นแท่นแล้วนาบี้กูเชี่ยเหลือกองเต้อีกตัวลดหลอดหน่อยดีกว่า โอเค มันต้องติดนะเว้ยนาบี้ มา อันนี้คนดูเขาไปไล่ตีบวก7กลับมาอีกรอบนึงแล้วสำหรับนาบี้ 23 TS ผมบอกเลยว่ารอบนี้ยังไงแม่งก็ต้องมา มันไม่มาไม่ได้แล้วนาบี้มึงต้องมานะ ผมไม่ตีล่อแล้วนะคนดู แบบว่าไม่ต้องพิธีรีตองเยอะ ถ้าจะติดเดี๋ยวมันมาเองแล้วอันนี้ผมยัดในคอนเทนต์ถือว่ารวมอยู่ในคอนเทนต์ตีต่อเนื่องอยู่ นับไปวันเดียวกันเลย ต้องมาแล้วนาบี้ เดี๋ยวผมจะปล่อยมันชนไปแล้วแพร่มกับคนดูนี่แหละ ขอได้ไหมนาบี้ อย่าเล่นตัวเลย ติดติดไปเถอะ นะ มันจะได้เป็นปกคลิปไง เท่ๆคมๆนาบี้ โอ้โห ไอ้เหี้ยมันตียากจริงว่ะ และวันนี้ก็เข้าสู่วันที่ 10 แล้วคนดูที่เรานั่งตีบวกกันแบบไม่ติดเลยนะทั้งคอนเทนต์นี้ วันนี้ก็ว่าจะมาขึ้นบวก9ชากิลี่หน่อย ถ้ามันติดเดี๋ยวผมจะเก็บไว้ตีบวก10ในวันที่ 28 แล้วกัน ถ้ามันติดนะ วันนี้ก็เบาๆไปนะครับ ทีที่1ชากิลี่บวก9ข้ามเลย มาไหม ดูซะหน่อยอะ ก็ไม่มา เรายังเหลือปี VTR อยู่อีก1ครั้งนะครับ เดี๋ยวไว้ซื้อเก็บเยอะๆ เดี๋ยวไว้ตีบวก9ค่อยมาเอาไว้ขึ้นบวก10ทีเดียว เบาๆไปวันนี้ชากิลี่แตกหมด มาคุณดู ผมตีซาร่าขึ้นบวก7ได้แล้ว ใครอยากดูว่าตอนตีเป็นยังไงไปย้อนดู stream ของวันที่ 26 นะครับ กูนั่งตีมาเป็นชั่วโมงเพิ่งได้บวก6ครั้งแรก นะแต่อันนี้เราก็จะมายัดในโปรเจกต์ตีต่อเนื่องนะครับ วันนี้ก็น่าจะเป็นวันที่ 11ละ เดี๋ยวผมขออนุญาตใส่บวก7ซาร่าเลยแล้วกัน ถ้าติดก็มีหวังนะ ได้ลุ้นเสมอแหละ ไล่มาสักขนาดนี้ มา ซาร่าบวก7มาได้ละ หุ้ย เอาเว้ย ผมมีตังค์ซื้ออะไรอยู่นะ แต่ผมจะใช้คานาวาโลให้เป็นประโยชน์ ได้เวลาแล้วแหละคานาวาโล ซาร่าบวก8ตีล่อหน่อยมันรวดเกินได้ เดี๋ยวผมไปตีล่อสัก7ตัว เดี๋ยวไปตีล่อ7ตัว ซื้ออะไรไว้ก่อน เราจะตีให้แตก10ตัวนะครับ เราวัดซาร่าตัวที่11 เพราะซาร่ามันเบอร์11ไง แล้วถ้าแม่งตีเสี้ยวหลอดติดกูจะเก็บไว้ตีวันอื่นละ กูไม่ตีวันนี้หรอก
Some things aren't meant to be fair. I know you left.
พร้อมลั่น พร้อมบวกเวกโวยวายซาร่า ไม่ ถ้าติดเราจะดีใจแบบเงียบๆ อันนี้ล่อตัวสุดท้ายแล้วคนดู อันนี้คือตัวล่อตัวสุดท้ายละ ประมาณ10ตัวแหละ ซาร่าเข้าปุ๊บกดปั๊บเลยนะ
Oh, how little you know. You better watch out, my
เราจะดีใจแบบเงียบๆนะคุณดู
you better lay, lay, lay.
โอ้โห ดีใจแบบเงียบๆครับรู้เหรียญรู้มือ <laughs> ไอ้เชี่ยเรียกได้ว่าสกัดจุดไม่ต้องไปกันต่อแหมมันล่อซื้อจริงๆเลยมันอยากให้กูคานาวาโลออกจากตลาดดีว่ะ ประมาณนี้อันนี้ของวันที่เท่าไหร่เนี่ยอันนี้ตีวันที่11นะคนดูแม่งเอ้ยกูนึกว่าจะแบบได้ทรงดีกว่านี้แล้วเนี่ยนะเดี๋ยวเราว่ากันอีกทีวันพรุ่งนี้วันที่12ที่เรานั่งหวดกันมาแบบไม่ติดเลยซาร่าบวก7กูไม่นับนะกูนับแค่ตอนบวก8ก็คือแตกแม่งเอ้ยใครย้อนตีแม่งย้อนไปเหมือนตอนขึ้นบวก5ใหม่คุณดูผมวนอย่างนี้ประมาณ 5-6 รอบนะวน1ขึ้น5แตก1ขึ้น5แตก1ขึ้น5แตกเนี่ยแม่งขึ้นเพิ่งติดแบบบวก6บวก7อย่างละ1เทคเนี่ยเพิ่งมาติดช่วงหลังๆเองคนดูมานี้แล้วกันมาครับผมคนดูตีบวกแล้วหน่อย นะอันนี้ผมย่อยทีมเชลซีเพื่อมาตีบวกเลยนะในตัวไก่เราวันนี้ก็เป็นคอนเทนต์ตีต่อเนื่องนะครับก็วันที่12รับเลยวันนี้จะมาตีโทโมรินะครับเพราะว่าผมอยากไปทำมิลานเล่นผมเบื่อเชลซีแล้วจริงๆนะผมจะทำมิลานบวก8ผสมบวก5แต่บวก5เราจะเอาเป็นตัว top นี่คือผมซื้ออะไรมาหมักหมมไว้เรียบร้อยแล้วนะก็มีกันแตกใบหนึ่งถ้าแตกก็จะได้ซ้ำอีกทีหนึ่งแต่ถ้าติดก็จะดีนะเพราะคอนเทนต์นี้ยังไม่มีตัวที่ตีติดเลย โทโมริเนี่ยจะเป็นตัวแรก ตัวที่ติดคือตัวที่เล็งไว้นะต้องเป็นบวก8และโทโมริมาไหม ไม่มามา โทโมริ จน2สยองขวัญจัดไปเดี๋ยวรอยืดสุดเลย มา โทโมริบวก8ไม่มาว่ะ หมดความหวังดั่งน้ำตาลิน อาบายาโลบวก9แม่งทั้งคลิปตีตัวที่แบบคาดหวังไว้ไม่ติดเลยมันไม่ใช่มั้งนี่ ลิฟาเมนโตบวก9ไม่ติดจริง ยอมกันมาและนี่น่าจะเป็นตัวสุดท้ายที่เราจะตีละ คือการขึ้นซาร่าอีกครั้งหนึ่งนะครับคุณดูน่าจะขึ้นได้แค่บวก6นะผมไปตีบวก5มาเก็บไว้แล้วเราจะได้ขึ้นแค่ทีเดียวถ้าติดก็ติดไม่ติดก็ไม่ติดไม่มีตังต่อแล้วเดี๋ยวไว้เปิดกิจแล้วค่อยว่ากันใหม่ในคอนเทนต์เดือนหน้านะครับแต่ผมไม่ทำแล้วนะคอนเทนต์ตีต่อเนื่องถือว่ารู้เหล่รู้มือกัน ตัวสุดท้ายของคลิปนี้ติดไหม ให้มันได้อย่างนี้ นะผมจะไปตีปีอื่นแล้วซาร่าไม่ใช่อะไรหรอกผมไม่ไหวจริง22 TS เนี่ยผมรู้สึกตียากเป็นพิเศษนะจริงๆช่วงนี้มันไม่ควรตีบวกเลยคุณดูผมบอกเลยนะมันแบบว่า ล็อกอะรู้กันอยู่นะคนตีบวกเขารู้กันอยู่สั้นๆคำเดียวเลยล็อกไม่ต้องตีให้เสียเที่ยวเก็บ M ซื้อดีกว่าเรานั่งตีจนหมด 11M ก็ยังไม่รู้เลยจะได้หรือเปล่าแต่ถ้า M มีกูก็ไม่ซื้อปีนี้กูซื้อปีอื่นดีกว่าพลังมันไม่ได้คุ้มขนาดนั้นคุณดูนะก็สำหรับคอนเทนต์นี้ก็ถ้านับที่ตีมาต่อเนื่องก็ประมาณ12วันนะครับที่นั่งตีมาต่อเนื่องเลยตัวที่เราคาดเป้าไว้ผมก็จำไม่ได้นะว่าติดกี่ตัวเพราะมันเป็น10วันเลยที่อัดคลิปไว้ผมก็ลืมละแต่ผมจำได้ว่าช่วงแรกๆที่อัดคลิปไว้คือเราพูดอยู่นะว่าวันที่ตีคือวันที่เท่าไหร่อะไรอย่างเงี้ยแต่ช่วงหลังๆไม่ได้พูดแล้วแล้ววันนี้คือวันสุดท้ายแล้ววันที่28ตอนตี 3ปิดคอนเทนต์นี่ว่ะจะได้ประหยัดตังค์บ้างเสียทั้งเงินในเงินนอกกูจะรั่วเลยประมาณนี้สำหรับคลิปนี้ใครชอบไงก็ฝากกดไลค์กดติดตามและไม่ต้องห่วงรอบหน้าผมไม่ทำแล้วคอนเทนต์แบบเนี้ยแม่งเปลือง M คนดูเปลือง M ไม่พอตัวกูไม่ได้เล่นด้วยนะถ้าเปลือง M มาได้เล่นกูว่าไปอย่างอันนี้กูไม่ได้เล่นนะซึมแย่แบบนี้ปิดคลิปดีกว่า